ตรงนี้บอกเลยว่าแล้วแต่ความชอบมันเป็นสไตล์ความชอบของใครของมันเลยนะครับดูจากภาพนะแลดูคมกว่าให้รายละเอียดสีสันที่ค่อนข้างตรงกว่าจะสู้กันสั่นของ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ไม่ได้นะครับสีสันเนี่ยใกล้เคียงกันอยู่ กราบสวัสดีครับนี่พบกับช่องแคมอีกครั้งนะครับผมวันนี้จะเป็นคลิปที่หลายๆคนรอคอยนะครับแต่ว่าผมทำคลิปเนี้ยผมทำก่อนที่ iPhone สิบสอง จะออกเพราะฉะนั้นก็ดูไปพลางๆก่อนแล้วกันระหว่างตัว Mi สิบ ที Pro ห้า จี ครับ VS กับตัว iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับผมเป็นรูปและวิดีโอที่ผมได้นำไปถ่ายเทียบมาให้ดูนะว่ามันดีมากน้อยแค่ไหนหลายๆคนโหพี่มี่มันโหดมากเลยนะพี่ราคานี้นะโอ้โหตบตายหมดนะผมก็ได้ไป test มาให้แล้วแล้วผมบอกเลยว่าซื้อยังในราคาไหนได้อย่างนั้นจริงๆนะครับจะไปเทียบกับตัว สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยผมบอกเลยว่าคุณต้องดูก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งคิดไปเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับเฮ้ยภาพมันจริงเปล่ามันออกมาเป็นอย่างนี้คือลองประกอบการตัดสินใจดูนะครับผมไม่ได้ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะมันคุ้มในตัวราคาของมันอยู่แล้วนะงั้นเดี๋ยวเราไปดูสเปคฮาร์ดแวร์ของทั้งคู่กันก่อนเลยดีกว่าครับผม เดี๋ยวเราจะเล่าไปทีละภาพทีละรูปกันเลยดีกว่านะสำหรับตัว iPhone สิบเอ็ด Pro Max และ Pro ห้า จี ละกันนะเริ่มจากรูปเลนส์หลักก่อนผมบอกเลยว่าสีสันเนี่ยใกล้เคียงกันมากแต่ว่า Mi สิบ ที Pro จะวัดแสงสว่างกว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยจะติดทางอมเหลืองมากกว่าสีสันโดยรวมเนี่ยท้องฟ้าเนี่ยผมชอบ iPhone มากกว่านะอันนี้ผมพูดตามความเห็นนะครับ iPhone เนี่ยจะทำ Auto เอช ดี อาร์ เนี่ยค่อนข้างดีกว่า detail เนี่ยใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะแต่ถ้าดูเผินๆเนี่ยผมว่ามันก็สวยทั้งคู่นะครับมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายมันจะต่างเรื่องของโทนสีสันนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะอ่ะทีนี้มาถ่ายอาหารบ้างครับผมถ่ายอาหารผมบอกเลยว่ามิติของภาพเนี่ยตัว Mi สิบ ที Pro จะมี depth มากกว่าเพราะเซ็นเซอร์ใหญ่กว่าด้วยนะครับทำให้ถ่ายอาหารออกมาเนี่ยไม่ค่อยมีความชัดลึกมากนักนะครับจะมีความชัดตื้นมากกว่าก็คือจะมี depth การละลายหลังที่ค่อนข้างเยอะกว่านะในเวลาเราถ่ายใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยสีสันของอาหารส่วนตัวผมชอบของ iPhone สิบเอ็ด Pro Max มากกว่าในภาพแบบนี้ซึ่งคือถ่ายภาพอาหารมันควรจะมีสีสันมีอะไรที่มันแบบโดดเด้งขึ้นมาแต่ว่าของ Mi สิบ ที Pro เนี่ยมันเหมือนไปเน้นทาง beauty มากเกินไปสีมันจะโทน soft ๆอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะทำให้อาหารมันดู drop ลงไปได้อันนี้ผมพูดกันตามภาพสิ่งที่เห็นจริงๆนะเลนส์ ultra wide เนี่ย iPhone สิบเอ็ด จะมีสีสันที่สดมากกว่านะสีของต้นไม้เนี่ยดูสดใสมากกว่าเห็นได้ชัดเลยนะครับ Mi สิบ ที Pro เนี่ยจะเน้นโทนอ่อนๆซึ่งมันก็แล้วแต่คนชอบบางคนชอบโทนอ่อนบางคนชอบความสดใสพอมาเป็นภาพซุ้ม ดี อาร์ สีสันของตัว Mi สิบ ที Pro เนี่ยดันทำออกมาได้ดีกว่าเฉยซึ่งตรงนี้มันแล้วแต่ เอ ไอ ที่มี่มันจะคำนวณนะแต่ว่า iPhone ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปทางธรรมชาติแบบเดิมๆอ่ะแบบเหลืองติดสี อิ่มยังไงก็อย่างนั้นนะ ดี อาร์ ของ iPhone อ่ะดีนะ มุมมองของ iPhone นี่ก็จะกว้างกว่ามากพอสมควรตรงนี้นะ ก็แล้วแต่คนว่าซีเรียสมากน้อยแค่ไหน ทีนี้มาดูกันถึงเรื่องของโหมด macro กันบ้างนะ ตรงนี้เนี่ยผมบอกเลย iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยไม่มีนะ แต่มี่จะมีแล้วก็ผมบอกเลยว่ามีอ่ะโหดมากๆนะของมี่เนี่ย macro เนี่ยถ่ายได้ใกล้แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้เห็น detail ต่างๆ ในสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอ่ะซึ่งตรงนี้มันเจ๋งมากๆเลยนะครับเพราะมันเล็กมากจริงๆนะสีสันดีมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยมันมี auto focus เนี่ยในเลนส์ macro มาให้ด้วย ซึ่งเวลาเราเข้าใกล้เราไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยมันจะเข้าโฟกัสเข้าไหมมันมี auto focus ปุ๊บเรากดลั่นได้เลย ซึ่งตรงนี้ดีมากๆทำให้เราถ่ายงานถ่ายแบบภาพ macro ได้ได้ง่ายขึ้นเยอะนะสำหรับคนที่ชอบถ่ายดอกไม้ถ่ายอะไรเล็กๆถ่ายพระเครื่องนู่นนั่นนี่จิวเวลรี่ต่างๆนานาผมบอกเลยโหดมากๆโหมด macro ของ Mi สิบ ที Pro เนี่ย iPhone ก็ทำไม่ได้ ถ่ายภาพคนตรงนี้บอกเลยว่าแล้วแต่ความชอบมันเป็นสไตล์ความชอบของใครของมันเลยนะครับเรื่องของสีสันสีผิวเนี่ย iPhone สิบเอ็ด Pro Max จะมีสีสันที่สดกว่า แต่ Mi สิบ ที Pro ห้าจี จะเน้นอ่อนนุ่ม สีสันบางภาพเดี๋ยวผมบอกเลยว่าสีของMi เนี่ยอาจจะเหมาะกับการถ่ายคนมากกว่านะการตัดขอบเนี่ยผมบอกเลยว่า Mi สิบ ที Pro เนี่ยอยู่ในระยะไกลก็ยังตัดขอบได้อะแต่ว่าถ้าเป็น iPhone สิบเอ็ด Pro Max ผมบอกเลยว่าไม่สามารถที่จะละลายหลังได้ เพราะระยะเนี่ยไกลเกินต้องเข้ามาใกล้ พอให้มันได้ระยะเออใกล้เกินก็ไม่ได้ ไกลเกินก็ไม่ได้ต้องเข้ามาในระยะที่มันพอเหมาะนะมันถึงจะยอมทำละลายหลังให้ ซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมหงุดหงิดมากๆนะครับบางทีเราเราได้องค์ประกอบแล้วอะแต่เราก็แบบอยากใส่ความละลายอะไรมันเข้าไปแต่มันมันไม่ให้อะเราต้องเข้าไปแล้วมันเสีย compose อะเออตรงนี้ก็หงุดหงิดนะครับหงุดหงิดนะเรื่องของสี white balance เนี่ยแน่นอนละตรงเนี้ยมี่มันมีแอบเพี้ยนนะอันนี้เราต้องพูดตามตรงนะครับมันเพี้ยนตรงเห็นได้ชัดเลยถ่ายกับกำแพงหลังที่เป็นสีเขียวเนี่ยโอ้มันอมม่วงยับเลยแต่ในขณะที่ iPhone เนี่ยสีตรงมากๆนะแล้วแต่ความชอบนะครับสีเสื้อที่เป็นสีแดงสีผิวมันก็ไม่เพี้ยนด้วยนะกล้องหน้าของ Mi สิบ ที Pro ถ่ายทอดสีสันออกมาได้ดีมาก แต่ว่ามุมมองเนี่ยมันแอบแคบไปหน่อยนะตรงนี้อึดอัดเล็กน้อยเวลาเราถ่ายเซลฟี่แบบคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยได้แบบมุมมองที่กว้างเท่าไหร่นะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่ากันไปโหมดกลางคืนนะทำได้เฉพาะในเลนส์หลักทั้งคู่เลย detail สีสันเนี่ยผมบอกเลยว่าชอบทาง iPhone มากกว่าอันนี้ดูจากภาพนะแลดูคมกว่าให้รายละเอียดสีสันที่ค่อนข้างตรงกว่าMi สิบ ที Pro นะครับผมบอกเลยว่าได้เปรียบตรงที่ว่าสามารถถ่าย night mode กลางคืนเนี่ยในกล้องหน้าได้ แล้วก็ detail เนี่ยผมบอกเลยว่าก็ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ ส่วน iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยไม่มีนะในกล้องหน้าเนี่ยไม่มีแน่นอน วุ้นเละมาก อันนี้ก็พูดกันตามตรงนะครับเลนส์ ultra wide นะในที่แสงน้อยที่ไม่สามารถถ่ายได้ทั้งคู่ผมก็ได้ถ่ายมาให้เหมือนกันบอกบอกเลยว่ามันก็มันก็ไม่ได้ดีทั้งคู่นะครับมุมมองตัวของ Mi สิบ T Pro ก็แคบกว่าปกตินั่นแหละนะสีสันก็จะซีดกว่าของตัว iPhone สิบเอ็ด Pro Max ด้วยแต่ว่า detail เนี่ยกลับคมกว่าของตัว iPhone สิบเอ็ด Pro Max พอสมควรเลยอันนี้คืองงมากเลยนะครับคือพอเป็นกลางคืนเนี่ยดันทำ detail มาได้ดีกว่าของตัว iPhone สิบเอ็ด Pro Max ถือว่าทำมาได้ดีกว่าอันนี้ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะอืมทีนี้มันพูดกันถึงเรื่องของการซูมภาพนะครับผมการซูมภาพตอนกลางคืนเนี่ยบอกตามตรงเลยว่าเขาไม่ได้ให้เลนส์ tele มาให้นะครับในขณะที่ iPhone สิบเอ็ด Pro Max มีเลนส์ tele มาให้แต่ว่าเหมือนกับ Mi สิบ T Pro เขาจะใช้เลนส์หลักในการซูมเข้าไปเพราะว่าความละเอียดเขามีถึงหนึ่งร้อยแปดล้านเพราะฉะนั้นเขาคิดเลยว่าเขาซูมเข้าไปเนี่ยได้เยอะกว่าเนี่ยรายละเอียดเขาไม่แตกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นจากที่ลองดูนะผมบอกเลยว่าซูมเข้าไปได้ถึง สามสิบ เท่าในขณะที่ iPhone สิบเอ็ด Pro Max สามารถซูมได้แค่ สิบ เท่าเท่านั้นแต่ผมคิดว่าถ้า crop เข้าไปอีกเนี่ยก็อาจจะซูมเข้าไปได้เพิ่มขึ้นใกล้เคียงกันแต่คงจะไม่ได้ความละเอียดที่ดีเท่ากับของตัว Mi สิบ T Pro เพราะว่าของเขาเนี่ยมีความละเอียดถึงหนึ่งร้อยแปดล้านแต่ว่าของตัว iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยเลนส์ tele เขามีความละเอียดแค่ สิบสอง ล้านเท่านั้นนะครับมันก็จะ crop ซูมเข้าไปได้อีกประมาณหนึ่งนั่นแหละทีนี้มาพูดกันถึงเรื่องของงานวิดีโอดีกว่านะครับผมผมบอกเลยว่างานวิดีโอผมจะไม่ได้ถ่ายตัว แปด เค ของตัว Mi สิบ T Pro มาอันนั้นเอาไว้เป็นคุณไปดูในรีวิวเดี่ยวเอาแล้วกันเนาะแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบเนี่ยควรจะต้องเป็นความละเอียดที่วิดีโอเท่ากันอย่างเช่น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมผมบอกเลยกลางวันเนี่ย detail ความสว่างของ iPhone สิบเอ็ด Pro Max มีมากกว่านะ Mi สิบ T Pro จะสั่นมากกว่านะครับสีสันเนี่ย iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยจัดว่าอิ่มกว่าในที่แสงน้อยเนี่ยทำได้ดีทั้งคู่เลยนะครับแต่สีสันเนี่ย iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยจะสีตรงกว่าไม่ว่าจะเป็นแสงไฟสีสีเหลืองตรงนี้ผมบอกเลยว่า iPhone อย่างนี้ก็คือ iPhone จริงๆนะกลางคืนเนี่ยให้รายละเอียดที่ดีทั้งคู่นะครับแต่ว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max จะมีภาพซ้อนเนี่ยแอบมีภาพซ้อนอยู่นิดนึงนะตรงนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะอะไรมากส่วน Mi สิบ T Pro เนี่ยไม่มีภาพซ้อนเลยนะไม่ได้กันสั่นนิ่งเหมือนกัน วิดีโอความละเอียด โฟร์ เค สามสิบ เฟรมบ้างนะครับผมความละเอียดเนี่ยใกล้เคียงกันนะแต่ว่าจะสู้กันสั่นของ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ไม่ได้นะครับสีสันเนี่ยใกล้เคียงกันอยู่การโฟกัสเร็วพอๆกันนะแต่ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ก็ยังโฟกัสได้ smooth กว่าอยู่ดีนะครับสีสัน contrast เนี่ย Mi สิบ T Pro เนี่ยจะจัดกว่าแต่ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ให้รายละเอียด ดี อาร์ ที่ดีกว่า iPhone สิบเอ็ด ยังติดไปทางอมเหลืองนะครับส่วน Mi สิบ T Pro ก็ยังติดไปทางอมฟ้านะตามนั้นนะครับตามสิ่งที่เห็นเลยนะวิดีโอของ Ultra Wide นะครับอัดได้สูงสุดเนี่ยผมบอกเลยว่า Mi เนี่ยอัดได้แน่นอนละ โฟร์ เค สามสิบ ส่วน iPhone สิบเอ็ด Pro Max อัดได้ถึง โฟร์ เค หกสิบ แต่ว่าผมไม่ได้อัดมาผมอัดมาในความละเอียดที่มันเท่ากันเลยดีกว่านะเพื่อที่จะดูประสิทธิภาพมุมมองอะไรหลายๆอย่างด้วยว่ามันมันแตกต่างหรือว่ามันกินกันมากน้อยแค่ไหนนะครับมุมมองและ ดี อาร์ เนี่ยวิดีโอผมบอกเลยว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยก็ยังกว้างกว่าอยู่นะแล้วก็ Mi สิบ ที Pro มุมมองแคบกว่า แต่จะเน้น contrast ที่จัดกว่าการกันสั่นเอ่ยใกล้เคียงกันอ่าถือว่าใช้ได้นะครับกลางคืนเนี่ยผมบอกเลยว่าผมอัดมาแบบคนละความละเอียดเลยนะทำให้เห็นเลยว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยถึงจะเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมกันสั่นก็ยังนิ่งกว่านะแต่ว่ามันก็จะมี noise เยอะกว่าเพราะมันเป็น หกสิบ เฟรมไงอืมมันก็เลยมืดกว่ามันก็จะต้องดัน noise ดันอะไรมากกว่า detail เนี่ยผมว่าก็มีเหมือนกันนะครับส่วน Mi สิบ ที Pro เนี่ย noise เนี่ยไม่เยอะมาก เพราะว่ามันอัดได้แค่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเท่านั้น แต่ detail เนี่ยจะออกไปทางวุ้นๆหน่อยเหมือน reduce noise ทิ้งนะ ตรงนี้ก็เข้าใจได้ อันนี้ก็เข้าใจได้ว่าเออเขาต้อง reduce noise ทิ้งด้วยนู่นนั่นนี่ กล้องหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่า Mi สิบ ที Pro เนี่ยอัดได้สูงสุดแค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้น ในขณะที่ iPhone สิบเอ็ด Pro Max อัดได้ถึง โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะ อันนี้น่าเสียดายจริงๆ ตรงที่ว่า Mi สิบ ที Pro เนี่ยอัดได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ มุมมองกล้องหน้าของ iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยกว้างกว่าด้วย ในขณะที่ Mi สิบ ที Pro มุมมองจะแคบกว่าเพราะทำการกันสั่นนั่นเอง ซึ่งตัวนี้มันสามารถเปิดปิดได้นะ เปิดปิดได้ แต่ว่าการกันสั่นก็นิ่งพอๆกับ iPhone เลยนะครับ skin tone เนี่ยผมบอกเลย skin tone ของ Mi เนี่ยจะเน้นหน้าขาวนะ แต่จากที่ได้ลองคือการวัดแสงยังวูบวาบอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนตัว iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยก็โดยรวมนะผมว่าใช้งานได้ดีกว่า ในที่แสงน้อยนะครับผมบอกเลยผมปิดการกันสั่นไปเลยของตัว Mi สิบ ที Pro ผมจะดูด้วยว่ามุมมองเนี่ยพอเท่ากันแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง กลายเป็นว่าสั่นมากกว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max ซะอย่างนั้น detail สีสันก็สู้ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ไม่ได้ กลางคืนเนี่ยอัดมาที่ความละเอียดที่เท่าๆกันเนี่ยนะที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม มุมมองเท่ากันนะครับปิดการกันสั่นเลยทุกอย่างคือให้มันเท่ากันอะนะ Mi สิบ ที Pro เนี่ยปิดการกันสั่นแล้วความสว่างในกล้องหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่ายกให้ตัว Mi สิบ ที Pro เลย ส่วน iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยกลางคืนเนี่ยจะมี noise และเละในกล้องหน้า อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าในที่แสงน้อยมากๆจริงๆ iPhone ไม่เก่งเรื่องนี้เลยนะครับเรื่องของ detail เรื่องของอะไรมันจะเป็นแบบวุ้นๆดำๆเละๆไปเลยนะตรงนี้เรื่องของการอัดเสียงผมบอกเลยว่าผมรู้สึกว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยจะตัดเสียงรอบข้างได้ค่อนข้างดีกว่านะครับส่วน Mi สิบ ที Pro จะเก็บเสียงรอบข้างมาค่อนข้างชัดเจน
ในที่แสงน้อย เอ้ย มีวัดแสงวูบวาบแล้วเนี่ย
ใช่วูบวาบ ลองหันหันดิ วูบวาบอยู่
เนาะ
ถ้าถ้ามันจับหน้าวูบวาบปะ
ต้องตอนหมุน
วูบวาบนิดนึง
แต่ว่าถามว่าเนื้อเสียงดีไหมเนื้อเสียงเนี่ยดีทั้งคู่เลยนะไม่ได้แบบแตกต่างกันมากมันจะแตกต่างกันเรื่องของเสียงรอบข้างที่มันเข้ามาเท่านั้นเองซึ่งก็แล้วแต่คนชอบว่าจะนำไปใช้ในลักษณะแบบไหนนะ Mi สิบ ที Pro มีวิดีโอ macro มาให้นะครับ ซึ่งโหดมากๆ ผมบอกเลยว่าอัดได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม กันสั่นเนี่ยไม่มีนะอันสั่นค่อนข้างแบบโหสั่นเลยนะ แต่มี auto focus ให้ด้วยนะครับ ในขณะที่ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ไม่มีตรงนี้ ตรงนี้เป็นลูกเล่นอีกอย่างนึงที่เออมี่ก็มีมาให้แล้วก็คนที่ชอบถ่ายวิดีโอสอนเรื่องของการดูพระหรือว่าเรื่องของการทำบอร์ดเขียวพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยสามารถโอ้เข้าใกล้ๆแล้วอัดแล้วพูดแล้วสอนได้เลย สอนนักเรียนนักศึกษาได้เลย ตรงนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบสายนี้จริงๆ Slow motion อัดได้ที่ Full เอช ดี สองร้อยสี่สิบ เฟรมทั้งคู่ทำได้เหมือนกันทั้งคู่เลย โอเคครับผมก็ทั้งหมดทั้งมวลของตัว iPhone สิบเอ็ด Pro Max และ Mi สิบ T Pro ห้า จี ก็ได้ทำรีวิวเปรียบเทียบ VS ให้แล้วนะครับ ระหว่างภาพนิ่งและวิดีโอก็ลองนำไปเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจดูว่าคุณคิดว่า Mi สิบ T Pro ของคุณเนี่ย ยังสามารถเทียบชั้นกับตัว iPhone สิบเอ็ด Pro Max ได้มากน้อยแค่ไหนในเรทราคาที่ถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งนะเท่าตัวได้เลยนะครับก็ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำ iPhone สิบสอง ให้ทุกคนได้ดูกันนะ อดใจรอสักแป๊บหนึ่งผมบอกเลยว่าได้ดูแน่นอนนะครับทำอาจจะทำช้าคนอื่น เพราะว่าขอเวลาในการไปเก็บข้อมูลมานั่งพูดแล้วก็ตัดต่อด้วยนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะรีบทำให้ได้ด่วนและเร็วที่สุดดีที่สุดนะก็วันนี้ก็ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ